ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ภาพที่เห็นต่อไปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาเองนะครับ ที่ฟาร์มอนุวัฒน์มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ วันนั้นพระเอกก็คุณป๋อนะครับ เข้าฉากพร้อมกับนางเอก น้องเอมมี่มรกตกิติสาระ ที่เห็นนุ่งผ้าขาวม้าอยู่นี่พระเอกนะครับ แต่ว่าพระเอกคนนี้ครับคุณป๋อนี่ ทุกเรื่องนะครับละครที่เขาเล่นในระหว่างที่ยังไม่เข้าฉากนี่จะนุ่งผ้าขาวม้าตลอดครับ ชอบนุ่งผ้าขาวม้าบอกว่าเย็นสบายดีครับ และเป็นคนสนุกสนานอย่างที่เห็นนะครับแย่คนโน้นแย่คนนี้ ชีวิตจริงของคุณป๋อนี่ถือว่าเป็นผู้ชายที่น่ารัก ผู้ชายเห็นก็บอกว่าน่ารัก ผู้หญิงเห็นก็บอกว่าน่ารัก เป็นคนน่ารักอมตะจริงๆ มีเล่นกล้องนิดหน่อย เดี๋ยวดูคุณป๋อนะครับ เข้าพระเข้านางกับ มิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์สครับคุณเอมมี่และมรกตกิติสาระเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน ขยับผ้าขาวม้าหน่อยให้มันรัดกุมหน่อย นางเอกแต่งหน้าครับมิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์สเรื่องนี้มี2คนเลยครับมิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์สคุณลูกจันทร์อีกคนหนึ่งนะครับ นี่ครับคุณลูกจันทร์คราวนี้เป็นนางร้าย นี่น้องเดียครับปริสา อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นสาวงามเหมือนกันครับ คนนี้มิสทีนปี 2003 ครับ น้องฟางครับพิชยา บรรยากาศน่ารักมากครับ ละครเรื่องนี้นี่สีสวยเพราะว่าเป็นเรื่องของป่าเขาและฟาร์มครับเอาละครับนี่ถ่ายจริงแล้วนะครับ
พี่ว่า ผมว่า คุณไปผ่อนรถก็ได้นะ
ของจริงแล้วพระเอกนางเอกเจอกันโดยมีเด็กน้อย3คนร่วมอยู่ด้วยครับ แล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
พี่วา ค่อยๆนะครับ นี่มันอะไรกันอ่ะลูกฮะ ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
ต้องไม่ได้ทำนะคะคุณพ่อ
วันนี้ขอบอกขอเอาใหม่ดีกว่า เพราะว่าปรากฏว่าไอ้ตอนล้มลงไปนั้น ศีรษะไปชนกับราวไม้เข้าครับ ในเรื่องนั้นนางเอกนั้นไม่ถูกกับเด็กๆครับเด็กๆชอบแกล้งอยู่เรื่อยครับ ตอนนี้ขอเทคใหม่นะครับ แล้วปรากฏว่าดูครับที่ล้มลงไปนั้น ขี้วัวทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ในฟาร์มเลี้ยงวัวครับ
ขี้แตกกลางกองถ่าย
คุณป๋อก็ทำตลกกับกล้องครับ
เป็นนางเอกใหม่ไม่ควบคุมตัวเองเลย
ฉากนี้ต้องถ่ายใหม่ครับ และดูว่าเอฟเฟกต์นะครับ เวลาเรายิงปืนครับ เราเห็นในทีวีในละครว่ายิงปืนแล้วกระสุนพุ่งชนเสาชนฝาผนังก็ทำอย่างนี้ครับ
ที่แปะสีดำเนี่ยให้ดูว่า
ดูนะครับ
เวลายิงไปปุ๊บมันจะเหมือนกับ
นี่ฝังเอฟเฟกต์ไว้ที่เสานะครับ
ปูนเนี่ยทะลุไป
เดี๋ยวจะเห็นนะครับว่าพระเอกนางเอกนั้นวิ่งหนีกระสุนอย่างไร
แต่รถลูก มันจะวางไว้แบบนี้
วางไว้นะครับ แล้วก็ใช้วิธี
แต่เดี๋ยวว่าปึ้งออกมาก็
นี่เป็นดินปืนครับ
มันจะเหมือนกับปูนแตก
แล้วก็เดินไฟฟ้าดูนะครับ
โอ้ยโอ้โห คุณระวัง
นี่ครับฝังไว้เมื่อสักครู่เนี่ยครับพอเดินไฟเข้าไปก็จะชาร์จให้ดินปืนปะทุแล้วก็คล้ายว่ากระสุนปืนวิ่งชนเสาวิ่งชนกำแพงก็เฮฮากันครับ
ครั้งแรกเลยค่ะ ไม่เคยเจออะไรเหมือนนี้มาก่อนเลย
แต่มันต้องระวังนะครับ พวกประทัดพวกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้มันจะแบบ คือเราต้องระวังของเราส่วนตัวด้วย
แม่คุณปอก็ให้ความรู้กับนางเอกใหม่นะครับ
แต่ว่านี่ขนาดระวังแล้วนะ
หลังจากนั้นก็มาตรวจมาเช็คว่าที่เล่นนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับดูว่าละครเรื่องนี้น่าติดตามตื่นเต้นขนาดไหนโปรดสังเกตหน้าคุณป๋อครับ ดูสิครับเล่นเองสดๆเมื่อสักครู่นี้เองพอกลับมาดูแล้วตื่นเต้นมากครับติดตามไม่ได้ครับหลงทางรัก
2 ปีครับหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายละครมาเต็มๆนะฮะ 2 ปีไม่ได้ทำงานมา
คุณหลุยครับอมรินทร์สิมาโรจน์หายไปเรียนปริญญาเอก 2 ปีกลับมาครับคราวนี้เป็นผู้ร้ายครับ
ตอนนี้กลับมา ก็เล่นบทอมรเทพ
กำลังแต่งผมอยู่ เดี๋ยวดูคุณหลุยเข้าฉาก
ใช่แน่นอนครับร้ายถึงกึ๋นแน่นอนคราวนี้
ก็บู๊กับคุณป๋อแล้วครับ
ร้ายอย่างที่ไม่เคยร้ายมาก่อน ร้ายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
มาแล้วครับคุณหลุย ผู้ร้ายหล่อครับ พระเอกนั้นคราวนี้ทำหน้าที่เป็น sound engineer ครับคุมเสียงเอง เสียงปืนเข้าหูแบบก้องในหูครับสะดุ้งเลยครับ คุณป๋อนี่อยู่ที่ไหนนี่ฮาที่นั่นครับ สนุกตลอด อันนี้เป็น off scene นะครับ แซวผู้ร้ายเล่นนอกฉาก ได้ยินเสียงปืนครับเข้าไปในหูเลยครับ หลังจากที่ถ่ายไปแล้วได้เวลาพักเที่ยงก็ทานอาหารดูครับพระเอกนั้นเวลาเล่นจริงจะเป็นเศรษฐีเป็นอภิมหาเศรษฐีอย่างไรก็ตามแต่พอนอกจอก็ทานอย่างนี้ครับเหมือนแฟนละครทั่วไปเลยครับ อย่าลืมนะครับติดตามให้ได้ครับหลงทางรักแล้วก็นี่เป็นฉากรีดนมของคุณป๋อครับเสียบดูครับ ไม่รู้เลยว่าเสียบไม่ครบ เสียบแล้วนมปลิ้นออกมาดูครับ เนี่ยครับ และดูครับว่านี่ฉากแต่งงานกลางท้องทุ่งครับ น่าสนใจมากดูว่าแต่งงานแบบฝรั่งนั้นต้องแลกแหวนกันนะครับ คุณป๋อก็สวมแหวนให้คุณเอมมี่คุณเอมมี่ก็สวมแหวนให้คุณป๋อแล้วเกิดอะไรขึ้นครับโปรดสังเกต
ยัดเข้าไปเลย เอา
แหวนเล็กนิ้วใหญ่ครับสวมไม่เข้าครับโอ้โหเจ็บมาก ต้องถ่ายใหม่ครับต้องถ่ายใหม่
อะไรเนี่ย เออแหวนอันไหนจะใส่ได้อะ ใส่ไม่ได้อะ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ